สวัสดีครับผมสายเต้นมิวสิคครับ โอเคผมมี OM สวยๆมาฝากนะครับผม Morris นี่สวยมากเลยใครที่ตัวเล็กๆนะครับผมอย่างผม 165 เนี่ยผมชอบมากเลย OM คือกีตาร์ทรง OM อ่ะมันเล่นแล้วมันไม่เมื่อยแขนนะครับผมเล่นได้ทั้งวัน เล่นในวงเล่าเล่นได้ทั้งวันเลย ตัวนี้ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 39 นิ้ว ใครที่ชอบแบบเอากำลังพกพาเอาไปเล่นเที่ยวทะเลหรือเอาไว้ท้ายรถเก๋งก็ได้ ไม่ถือว่าเล็กมาก ถ้าเป็นเล็กมากอ่ะมันจะเป็น 36 อันนั้นจะเป็นมินิเลย แต่ตัวนี้กำลังพอดี ใหญ่กว่ามินิหน่อยหนึ่ง ก็ประมาณ 39 นิ้วนะครับผม Morris ทำทรง OM มาค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมเป็นแบรนด์โปรดผมเลยก็ว่าได้ เป็นแบรนด์ที่ทำออกมาเล่นเล่นกัน ทุกยุคทุกสมัยนะครับผม ทุกวันนี้คนก็เล่นกันเยอะมากนะครับผม Morris โอเค ใครที่มีลูก ที่กำลังเริ่มเรียนนะครับผมเนี่ยหาซื้อเก็บไว้เขาเลย สภาพสวยๆแบบนี้หลุดมาไม่บ่อยนะ อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับผม MF 207 เกาหลี ตัวนี้จริงๆฝ่ายการผลิตดูแลฝ่ายการดูแลก็คือญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับผม แต่ว่าผลิตที่เกาหลี จริงๆเกาหลีญี่ปุ่นผลิตที่ไหนก็แล้วแต่คือแบรนด์มันดีอยู่แล้วกีตาร์มันทำออกมาค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว ต่อให้ผลิตที่ไหนกีตาร์มันก็ดีนะครับผม โอเค สวย ตัวนี้สวยมากเลยนะครับผม น่าซื้อเก็บไว้ให้ลูกเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลอง เล่นให้ฟังก่อน เดี๋ยวขออนุญาตใช้ capo ก่อน ผมเล่นกีตาร์ผมชอบใช้ capo คอเล็กด้วยเล่นง่ายนะครับผม ใครที่ตัวเล็กๆนะรีบคว้าไว้เลย ว้าวแจ๋ว โอ้เล่นมันตัวนี้ คอมันเล็กแล้วก็เล่นง่ายนะครับผมโอเคก็คุณภาพเสียงถือว่ามาตรฐาน Morris เลยนะครับผมก็คร่าวๆเล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคือจริงๆตัวนี้ไม่มีตำหนิเลย <laughs> ได้มาแบบสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมไล่หาดูตำหนิก่อนแล้วกันคือจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นสายผมก็ดูแล้วแหละ ไม่มีริ้วรอยเลย พลาดเสียดายเลยนะตัวนี้ OM สวยๆนะครับผม Morris อ่ะผมไล่จากหัวก่อนแล้วกันลูกค้าก็ดูไปด้วยเผื่อว่า ท่านอื่นสายตาดีกว่าผม <laughs> โลโก้ไม่มีหลุดลอกนะครับผมลูกบิดตันนะครับตรงขอบข้างๆไม่มีเลยริ้วรอยนะครับสวยตัวนี้สวยมากใครที่ชอบสะสมนะรีบคว้าไว้เลยนะครับผม มีที่ห้อยสายสะพายด้วยตัวนี้น่าจะติดเพิ่มมามั้งถ้าผมจำไม่ผิดปกติตัวเดิมมันจะไม่มี ข้างหลังมะฮอกกานีนี่ ลายไม้สวยๆ <laughs> ข้างๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม ตัวนี้สภาพเกือบเต็มร้อยเลยนะครับตรง pickguard เป็นพวกมันก็เป็นพวกอะไรนะเวลาเราดีดเป็นพวกขนแมวตรง pickguard เล็กๆน้อยๆทั่วไปแค่นั้นเองนอกนั้นสวยเลยนะครับ โอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 พอนะครับผม เสียงดีกว่า ยามาฮ่ารุ่นอะไรวะ จูเนียร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจโหตัวนั้นซาวไม่ได้เลยตัวนี้น่าเล่นกว่าเยอะเลย ไอยามาฮ่าตัวเล็กอะที่งานใหม่ไม่ใช่งานเก่านะผมจำชื่อรุ่นมันไม่ได้เพราะ <laughs> ยามาฮ่างานใหม่ๆผมไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะครับโอเคฝากด้วยนะ207นะครับผม 4,500 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มเหมือนเดิมครับผม180 บาทเก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ถ้าเจอสนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมส่วนใหญ่คอมเมนต์ผมไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ ถ้าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์ไลน์เบอร์084ตามที่ผมลงไว้ให้นะครับผม ว้าวตัวนี้น่าเล่นมาก ผมชอบกีตาร์ตัวเล็กนะใครที่สูงผมเป็นคนตัวเล็กนะ165เวลาเล่น ผมไม่ชอบกีตาร์ทรง dreadnought เวลาเล่นแล้วมันเมื่อยแขนแต่ถ้าเป็นเนี่ยทรง OM มันเล่นได้ทั้งวันกินเหล้าเนี่ยเล่นได้ยันสว่างไม่มีเมื่อยแขนเลย <laughs> เสียงดีตัวเนี้ย ผู้หญิงอะเริ่มเล่นอะเนี่ยตัวเนี้ยเลย โหเล่นแล้วเพลินตัวเนี้ย โหเล่นดีมากเลยตัวเนี้ย โอเคฝากด้วยนะ MF207 เกาหลีขอบคุณมากครับ